ถ้าพูดถึงชื่อของนักการเมืองท้องถิ่นที่หลายคนรู้จัก ชื่อของนายไพร พัฒโน อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอาจเป็นชื่อต้นๆที่หลายคนรู้จักอย่างกว้างขวาง และชื่อของนายไพรกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้ง หลังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 9 อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ให้ลงโทษจำคุก 9 ปี ในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาทุนซื้อทองคำปิดองค์พระพุทธมงคลมหาราช เนื่องจากมีการกระทำผิดหลายกรรม และริบเงินที่เกี่ยวข้องในมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัย 20 ล้านบาท โดยหลังคำตัดสินของศาล นายไพรถูกนำตัวเข้าเรือนจำสงขลาทันที คนใกล้ชิดเล่าว่านายไพรมีความเครียดสูง เพราะมั่นใจว่าจะชนะคดี เนื่องจากในชั้นอุทธรณ์ศาลมีคำพิพากษาแก้ให้ยกฟ้อง หากย้อนมองเส้นทางการเมืองของนายไพรเริ่มต้นจากการรับไม้ต่อจากบิดา คือนายไสว พัฒโน อดีตรัฐมนตรีในหลายกระทรวง โดยได้ลงชิงชัยประเดิมสนามแรก คือการเลือกตั้งสสสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ได้รับเลือกในปี 2539 และสมัยที่ 2 ในปี 2544 ก่อนจะผันตัวเองมาชิงชัยเก้าอี้ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ สามารถล้มตระกูลเก่าแก่อย่างตระกูลสุวรรณวงศ์ที่เคยครองตำแหน่งนี้มานานกว่า 30 ปี และนายไพรก็สามารถรั้งเก้าอี้มาถึง 3 สมัยนาน 17 ปี ตั้งแต่ปี 2547 ถึงปี 2564 ก่อนจะถูกชิงเก้าอี้นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ซึ่งหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าสาเหตุของความพ่ายแพ้ เพราะการจี้จุดในเรื่องของความไม่โปร่งใสในการปฏิบัติงาน ทำให้นายไพรเบนเข็มกลับมาที่การเมืองระดับประเทศอีกครั้ง แต่ได้ถอดเสื้อพรรคประชาธิปัตย์ย้ายมาสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย ก่อนจะซบพรรคภูมิใจไทย เป็นผู้สมัครสสเขต 3 จังหวัดสงขลา แต่พ่ายในการเลือกตั้งครั้งนี้ นายไพรเคยให้สัมภาษณ์กับThaiPBS ว่าชีวิตของเขามีเพียงเส้นทางการเมืองเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่สุด
และตลอดชีวิตที่ตั้งใจมา ก็มาเป็นนักการเมืองมาเป็นสสนี่แหละ ไม่ได้คิดที่จะไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้พิพากษา เป็นนายตำรวจนายทหาร หรือแม้กระทั่งไปเป็นวิศวกรเป็นนายแพทย์ ซึ่งผมก็เตรียมตัวเตรียมชีวิตผมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเพื่อเป็นผู้แทนด้วยความที่รักในการลงพื้นที่การพบปะประชาชน และมันก็ฝังอยู่ในจิตวิญญาณของบ้านผมและตัวผมเองอย่างเต็มตัว
แม้วันนี้นายไพรจะถูกควบคุมตัวในเรือนจำ แต่คดีที่ยังอยู่การตรวจสอบอีก 2 คดี ทั้งการร่ำรวยผิดปกติ จากการเป็นนายหน้าขายที่ดิน 30 ล้านบาท และการจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สิน และหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ กรณีไม่แสดงเงินฝากและเงินลงทุน ก็อาจจะชี้อนาคตของชายที่ชื่อไพร พัฒโน ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน